ก็สวัสดีผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับโอ้ยเชี่ยกำลังจะมืดแล้วนี่หว่านะกู กำลังจะถ่ายเลยไหม แป๊บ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 
A few moments later.
โอเคกลับมาแล้วผมนะก็ไปรีแล้วก็ขอแนะนำตัวใหม่แล้วกันสวัสดีครับผมอยู่ผมเองครับ OverAllain นะฮะคนดีคนเดิมเลยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในเกมของ Roblox ในแบบ RoGhoul นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวควินเก้อะไรแต่อย่างใดนะผมหรือคาคุนี้อะไรแต่อย่างใดแต่ผมจะมาแนะนำวิธีการอัพ stat นั่นเองนะผมนะก็ มันมีคนแบบอะไรอะมีปัญหาเรื่องอัพ stat กันเยอะนะฮะผมนะแต่อันนี้จะเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะที่จะแนะนำการอัพเนี่ยนี่คือส่วนตัวของผมนะใครจะอะไรแนะนำอะไรก็สามารถบอกได้นะแต่อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะว่าวิธีอัพเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมนะนั่นก็ ไปดูกันเลยดีกว่านะผมนะว่าอัพ stat ยังไงมากนะผมนะนั่นก็มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะผมนะทางกายภาพอันนี้ทางกายภาพหรือ physical นั่นเองถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะอันนี้ภาษาไทยอยู่นะ physical เนี่ยให้เราอัพประมาณแค่100นะผมนะตามที่คุณเห็นอยู่ตามตรงนี้นะผมนะ100ที่ผมชี้อยู่นะก็ถ้าเราอัพเนี่ย ตัวละครเราจะสามารถพุ่งได้ไกลขึ้นนะฮะอันนี้ครับผมนะแบบนี้จึ๊บ การที่เราอัพ100เนี่ยมันทำให้เราพุ่งนะครับผมนะแต่มันจะไม่ได้พุ่งเร็วมากนะมันก็พุ่งช้านะครับแต่แค่มันจะ ขยับไกลขึ้นมันจะพุ่งได้ไกลขึ้นนั่นเองนะผมนะแต่ ถ้าไม่ได้อัพ speed เนี่ยมันจะพุ่งได้ไม่เร็วมากนะฮะแต่ถ้าเราอัพ speed ด้วยมันจะเร็วขึ้นนะแต่ผมจะบอกที่หลังได้กันนะฮะผมนะการที่เราอัพ physical เนี่ยครบ100เราก็จะพุ่งได้ไกลขึ้นอย่างที่คุณเห็นนะฮะผมแล้วก็ตอนใช้หมัดต่อยเนี่ยมันก็จะแรงด้วยนั่นเองนะผมแบบนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บพึบนี่ผมนะเอาหมัดต่อยก็ตายได้เลยนะผมนะแต่ถ้าใครอัพเยอะๆเนี่ยก็สามารถต่อยวันช็อตเดียวตายได้เลยนะผมนะแต่ ผมขอย้ำว่าอัพแค่100เดียวนี่แหละดีแล้วแต่ถ้าใครอยากเอาไปเกณฑ์คนก็อัพให้มันเยอะๆนะครับผมนะแต่ถ้าใครแบบเอาแบบธรรมดาจริงๆคือ100เดียวนะผมแค่100เดียวเท่านั้นครับผมไม่ต้องเยอะจนเกินไปเอาแค่100เดียวนั่นแหละจะได้ไปอัพอย่างอื่นได้นะผมนะโอเคนั่นก็มาอันต่อไปเลยแล้วกัน อันต่อไปนะผมนั่นก็คือ ความเร็วหรือ speed นั่นเองนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษนั่นมัน speed นั่นเองอันนี้คือความเร็วนะครับผมนะให้เราอัพแค่200นั่นเองนะผมแค่200ก็พอแล้วนะผมนะถ้าเราอัพ200เนี่ยตอนเรากด X เนี่ยครับผมนะเราจะวิ่งเร็วประมาณนี้ผมนะก็เราอัพให้มันสูงกว่านี้ไม่ได้ครับผมนะเพราะว่าความเร็วมันตันแค่ประมาณนี้นั่นเองนะผมนะแล้วการที่เราอัพเนี่ยมันจะทำให้เราพุ่งรัวขึ้นนะมันจะพุ่งได้เร็วขึ้นนะฮะแต่จะไม่ไกลนะผมนะถ้าเราไม่อัพ physical หรืออันที่ผมบอกข้างบนนี้นะผมถ้าไม่อัพเนี่ย เราก็จะพุ่งได้แค่เราก็ได้พุ่งได้แค่เร็วขึ้นนะฮะแต่ไม่ได้ไกลนะครับผมนะก็เราก็ต้องอัพ2อย่างนี้ด้วยนะฮะผมนะมันถึงจะเป็นอย่างที่ผมเคยพุ่งอยู่ตอนนี้นั่นเองนะผมนะก็ นี่ผมนะ ก็ถ้าใครอยากจะวิ่งเร็วๆก็อัพ speed ด้วยนะครับผมนะ ให้มัน 200 นั่นเอง ผมแนะนำว่า 200 นะครับผมนะ หรือถ้าใครอยากแนะนำอะไรก็สามารถบอกได้นะผมนะ แต่ผมแนะนำว่า 200 นะผมนะ physical ก็แค่100เดียวนะผมนะ ก็ประมาณนี้นะผมนะสำหรับ ทางกาย physical หรือ speed นั่นเองนะก็มาดูกับควินเก้หรือคาคุเนะนั่นเองนะหรือไม่ก็ defense นั่นเองนะผมมาแนะนำเรื่องควินเก้หรือคาคุเนะก่อนแล้วกันนะผมนะ เพราะว่ายังไงคาคุเนะกับควินเก้เนี่ย หรือกูกับ CG ยังไงมันก็เหมือนกันอยู่แล้วจะอัพแบบไหนก็ได้แล้วแต่พวกคุณเลยฮะผมนะนั่นก็มาเริ่มจากคาคุเนะกับควินเก้นะผมนะ ก็จะอัพผมถ้าอยากจะตี one shot ไอ้พวกนี้ตายนะผมนะ อันนี้ขั้นต่ำนะขั้นต่ำที่ผมคิดไว้นะ คืออัพแค่ประมาณ1,000 1,300 1,400นะผมนะ อันนี้คือขั้นต่ำที่ผมคิดไว้นะ คือแบบถ้าอยากให้ตี one shot แบบทีเดียวตายนะผมนะแบบนี้นะเนี่ยจึ๊บมันอันนี้ถ้าตี one shot มีโอกาสตายนะผมถ้าอัพแบบ1,200 1,300อันนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือ passive ของจูโซไงกูลืมบอกไปในคลิปเลยใช่ไหมคลิปนั้นนะลืมบอกไปเลยเนาะก็ ตอนเราตีเนี่ยอันนี้จะเลือดลดนะเออเนี่ยจึ๊บก็ประมาณนี้โอเคนะก็ ถ้าเราอัพให้มัน คาคุเนะกับควินเก้ถ้าอัพให้มันเป็นแบบ1,200 1,300นะฮะก็จะตีทีเดียว one shot ไอ้พวกนี้ตายได้เลยนะผมนะก็สามารถยืนฟาร์มได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับการฆ่าเอากิลลี่หรือพวก CG อะไรพวกนี้นะผมนะถ้าใครอยากตี one shot ก็อัพตามที่ผมบอกนั่นเองนะผมนะโอเคนั้นก็ มา เอาข้ามคาคุเนะกับควินเก้ไปก่อนนะก็มาลองค่าคงทนหรือ defense นั่นเองนะผมนะไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษกูจำไม่ได้ โอเคนะค่าคงความทนเนี่ยจะอัพเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ไม่เกิน 2,500 อันนี้ผมแนะนำนะครับว่าไม่เกิน 2,500 ครับอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะขอย้ำว่าความคิดส่วนตัวผมนะห้าม จะอัพเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ไม่เกิน 2,500 ครับผมนะ ถ้าคุณอัพได้เท่าที่ต้องการแล้วอย่างเช่น 2,350 เหมือนที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะผมนะแล้วก็ไปอัพควินเก้หรือคาคุเนะให้หมดไปเลยก็ได้ครับผมนะก็คุณจะอัพค่าคงทนเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ ไม่เกิน 2,500 ครับในความคิดผมเหมือนเดิมนะครับผมนะแล้วก็ถ้าอัพเสร็จปุ๊บก็ไปอัพควินเก้หรือคาคุเนะไปเลยก็ได้ครับผมนะหรือถ้าใครอยากต้องการ damage จริงๆก็อัพคาคุเนะไปก่อนเลยก็ได้ครับผมนะให้ได้สักประมาณ 3,000 ก่อนแล้วค่อยไปอัพ ค่าความทนก็ได้ครับผมนะอย่างนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่พวกคุณเลยครับผมนะแต่ผมแนะนำว่าค่าความคงทนเนี่ย ก็อัพแค่ 2,500 ไม่เกินนั้นนะฮะก็อัพได้ประมาณนั้นนะผมนะถ้า อัพเกินไปผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะผมแนะนำแค่ไม่เกิน 2,500 นั่นเองนะผมนะผมแนะนำประมาณนั้นแต่ถ้าใครอยากจะได้แนวอื่นก็จะอัพเพิ่มไปเลยก็ได้นะผมนะแต่ถ้าเอาใครแบบอยากเอาแบบปานกลางปานกลางก็อัพก็ตามที่ผมบอกนั่นเองนะผมนะก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับอันก็อัพ stat นั่นเองก็ มันก็ง่ายๆอยู่นะก็การอัพ stat มันก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ ถ้าใครอยากจะอัพ stat ดีๆก็ดูคลิปนี้ได้นะผมนะใครอยากรู้วิธีการอัพ stat ก็ดูได้นะผมนะโอเคก็จะประมาณนี้นะผมแต่ถ้าใคร อยากจะแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถบอกได้ใต้คอมเมนต์นะผมนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะแต่บางคอมเมนต์ผมก็ไม่ได้ตอบเพราะผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะครับผมนะกดใจให้แทนก็ยังดีเนาะโอเคนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับการแนะนำในครั้งนี้ผมนะใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องผม OverAllain ก็ด้วยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วผมนะก็ไปเจอใหม่นะผมนะ EP หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับผมนะบายสวัสดีครับ yeah.